อ้อยตัดสดค่ะ ตัดเข้าโรงงานแล้วค่ะ สองร้อยตันค่ะ เหลืออีกเยอะเลยค่ะ ดูผลงานรอยตัดค่ะ ดูดิ มีแต่ลำใหญ่ๆเลยค่ะ ตัดสดนะคะ ส่งโรงงานไปแล้วค่ะ สองร้อยตันค่ะ ผลงานการตัดนะคะ เหลืออีกเยอะเลยค่ะ อากาศตอนเช้ากำลังดีค่ะ ตอนนี้เจ็ดโมงครึ่งค่ะ แต่หมอกเยอะมากเลย สวัสดีปีใหม่ต้นปีเลยค่ะ รวยรวยรับทรัพย์ค่ะ เข้าปีกระต่ายปีสองห้าหกหกค่ะ